สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการต่อสายแก๊สกับหัวปรับแรงดันแก๊สให้ง่ายนะครับซึ่งบางทีเนี่ยคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับได้ทำการซื้อเตาแก๊สมาใหม่หรือว่าซื้อสายแก๊สหัวปรับแรงดันแก๊ส มาเปลี่ยนใหม่นะครับผมแล้วต้องการที่จะ DIY เปลี่ยนหรือว่าต่อใช้งานด้วยตนเองซึ่งการต่อสวมสายแก๊สกับหัวปรับแรงดันแก๊สนะครับแล้วก็เตาแก๊สก็ดีเนี่ยเราจะต้องทำการต่อสวมเข้ามาให้ลึกให้แน่นนะครับหากว่าเราต่อแบบหลวมๆนะครับดันสายเข้าไปไม่ลึกเนี่ยนานๆไปนะครับสายแก๊สก็อาจจะทำการหลุดออกจากกันได้ก็จะเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้เลยนะครับตัวสายแก๊สก็จะมีความหนาเหนียวนะครับเวลาที่เราจะเอามาสวมกับตัวหัวข้อต่อแรงดันหรือว่าเตาแก๊สก็ดีบางทีนะครับเวลาเราดันเข้ามาเนี่ยมันจะดันยากนะครับต้องใช้แรงกดแรงอัดเข้ามาแล้วถ้าเป็นคุณแม่บ้านนะครับผู้หญิงเนี่ยอาจจะดันเข้ามาไม่ได้นะครับดันได้ยากลำบากนะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสวมสายแก๊สกับหัวปรับแรงดันแก๊สที่ง่ายนะครับให้รับชมกันพอดีผมได้ทำการซื้อหัวปรับแรงดันแก๊สนะครับกับสายแก๊สมาต่อใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็จะเอาน้ำยาล้างจานนะครับกับไขควงปากแฉกมา1ด้ามหรือว่าจะเป็นไขควงปากแบนก็ได้นะครับในการต่อสายเนี่ยเราจะต้องมีกิ๊บรัดสายแก๊สด้วยนะครับผมเริ่มแรกให้เราเอากิ๊บรัดสายแก๊สเนี่ยใส่เข้าไปในสายก่อนเลยต่อไปนะครับให้ทำการบีบน้ำยาล้างจานออกมานิดหนึ่งนะครับบีบไม่ต้องเยอะแล้วก็เอามาลูบบริเวณท่อสวมของหัวปรับแรงดันแก๊สนะครับ ได้แล้วก็เอาสายแก๊สเนี่ยมาสวมใส่ได้เลยดันหัวปรับแรงดันเข้ามาแล้วก็ทำการหมุนนิดหนึ่งนะครับผมดันเข้ามาให้สุดเลยเมื่อเราได้ทำการเอาน้ำยาล้างจานมาลูบนะครับก็จะทำการดันได้ง่ายนะครับเพราะว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยก็จะเป็นตัวหล่อลื่นเมื่อสายแก๊สเข้ามาสุดแล้วนะครับก็ให้ทำการเลื่อนคลิปรัดท่อสายแก๊สเข้ามาโดยให้ห่างจากขอบสายแก๊สประมาณสัก 2-3 มิลนะครับแล้วก็ใช้ไขควงนะครับขันน็อตกิ๊บรัดสายแก๊สเนี่ยให้แน่นที่สุดเลย ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะทำเหมือนเดิม ถ้าหากเรารู้ว่าหัวสวมเนี่ยมันใหญ่นะครับดันเข้ายากแม้ว่าจะทาด้วยน้ำยาล้างจานแล้วก็ตามนะครับก็ให้หาไฟแช็กนะครับมาลนสายแก๊สรอบๆนะครับให้สายเนี่ยมีการอ่อนตัวแล้วก็ดันข้อต่อเข้ามาในสายแก๊สเลยนะครับก็จะดันได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับกับการต่อสายแก๊สกับหัวปรับแรงดันแก๊สนะครับหรือว่าต่อกับตัวเตาแก๊สก็ดีจะเห็นว่าทำได้ไม่ยากเลยนะครับผมก็คิดว่าคุณว่าในบ้านนะครับดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะทำกันได้เลยนะครับผมใช้น้ำยาล้างจานหรือไฟแช็กมาช่วยในการสวมใส่สายแก๊สได้ง่ายคลิปนี้ผมก็เลยมาแนะนำว่าเป็นแนวทางกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม